มึงคิดว่าหัวหน้าที่คอยด่าลูกน้องในที่ประชุมอะแม่งคิดอะไรอยู่วะ มันจะมีผู้คนที่พอประชุมปุ๊บเนี่ยก็จะเริ่มด่าด่าด่าลูกน้องพูดมาโดยไม่ได้คิดเลยว่าที่พูดไปเนี่ยเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษ แต่จริงๆปัญหาคือ มันไม่ได้ว่ามันคิดอะไรด้วย มันไม่ได้คิดอะไรเลย เพราะนั้นมันก็เลยไม่รู้ว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นคืออะไร ไม่ว่าจะเป็นทำให้ partner เห็นการประชุมที่ไม่เป็นมืออาชีพ แล้วก็โชว์ว่าลูกน้องเราเนี่ยอ่อนกว่าตัวเรายังไง นอกนั้นยังทำให้เสียหายระดับการทำงานเป็นทีมด้วย เพราะว่าเวลาที่เราโดนด่า เราก็จะหงอยแดกถูกไหมทุกคนก็จะสงสารเราว่าเราไม่น่าโดนด่าขนาดนี้ แล้วเจ้านายก็กลายเป็นว่าเก่งอยู่คนเดียวเป็นฮีโร่เขาอาจจะอยากเป็นฮีโร่ในที่ประชุมนั้นก็ได้ นั่นคือปัญหา เพราะฉะนั้นทำทีมให้ดีคุยกับ partner ให้มืออาชีพ มึงต้องไม่ด่าลูกน้อง ใครเคยเจอปัญหาหัวหน้าด่าในที่ประชุมมั่งมาเล่าให้ฟังหน่อย จะได้รู้ว่าเจออะไรกันมาบ้าง แต่ที่แน่ๆวันนี้ถ้าเกิดว่าเจอแล้ว คงต้องรีบสะกิดบอก HR หรือบอกหัวหน้าทางอ้อมแล้วค่ะ ไม่งั้นจะเกิดวิกฤตในที่ทำงานแน่นอนว่า เราจะไม่สามารถทำทีมกับเขาได้อีกต่อไปค่ะ